เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย หายใจกุกกุกกุกเลย เมื่อยแห้ง ถมไว้ถมไว้ แบบนี้เอายากพี่น้อง ขาสุดยอดอวบมากเลย อืม อย่า โอ้ย อย่าบาดเขา ตาเอ๋
Hello.
Oh my god Herregud, det är nästan temperatura. โอ้ทุกคน I know it. Why บอกความแรงสุด ไม่รู้ว่า Shit. คนคะ มีคนคอมเมนต์ว่าแม่แบงเหมือนเอาคลิปเก่ามาลง เขาบอกไว้ตรงนี้ ถ้าคุณดูไม่ดีหรือคุณแยกคุณแยกแยะไม่ดอกอย่าคอมเมนต์อย่างนี้นะคะแม่แป้งเสียหายนะ เออเขาจะคิดว่าแม่คนอื่นเขาจะมาดูแล้วเขาจะคิดไม่ว่าแม่แป้งเอาแต่คลิปเก่าๆมาลงเป็นคลิปใหม่หมดทุกทุกอันนะคะ มันจะมีเนินหนึ่งเนินสองแม่ก็เขียนไว้อยู่แล้ว เนี่ย ถ้าคุณไม่แน่ใจอย่าเขียนแบบนี้เด้อ แม่แป้งไม่เคยเอาคลิปเก่ามาลงนะคะมีแต่คลิปใหม่ๆอืม โพดพ่อหม้อบอกเตียงพี่น้องเอ้ย เห็ดน่ะมันเหลืองเหมือนกันหมด ป่าก็คล้ายๆกัน
Ska jag hjälpa till?
บอกก่อน ว่า ถ้าเป็นคลิปเก่านะ YouTube เขาจะไม่เปิดให้เลยนะเขาจะ ผิดกฎเขาเลยนะจะบอกให้ถ้าจะเอาคลิปเก่าๆมาลงมาทำเป็นอ่าอันเนี้ยเขาจะ เขาจับได้นะเขารู้นะ เขาจะ ไม่ได้สร้างรายได้เลยนะ ค่ะ ถ้าตัวเองดูไม่แน่ใจไม่รู้ อย่าคอมเมนต์แบบนี้เด้อ คนมาเบิ่งใหม่ๆที่จะมาดูใหม่ๆที่จะมาติดตามแม่แป้งเขาจะคิดว่าแม่แป้งเอาแต่ของเก่ามาลงเด้อ อืม อืม หลายแห้งพี่น้อง หลายโพดตีออกพี่น้องตีออก ตีออกคักๆ นะ ขอตะกร้ามายุ้มใส่ด้วยจ้ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นป่ารกเราก็เอาตะกร้าเข้าด้วยไม่ได้นะ มันมันไม่มีที่ตั้งเลย แป๊บหนึ่ง พอจะมาตัดขาไหมเนี่ย โอ้ยหลายโพด หยุมจ้ะ แฮ่ Det finns andra sidan. Har du kollat också?
Andra sidan. Där menar du?
Uh, har du, du har långt fram redan?
Ja, inte jättelångt fram.
Du kan gå då. Den kommer bli en uh, korg igen.
Jaha.
อืม หนุ่มจังสีเลยจ้า คำแล้ว เอาเอาตัวใหญ่ก่อนนะ <laughs> ป่านมาปลูกไว้ มาโพดมาโพกครับแต่ พากันกินเห็ดติฝรั่งเนี่ย เขาไม่ชอบเก็บนะคะทุกคนแต่เขาชอบซื้อ <laughs> ฝรั่งดีแล้วค่อยเก็บขายเองค่อยม่วนอืม My God ทุกคนเอ้ย สุดยอด โอ้โหพ่อขอเถอะ โอเค
Hello. Hello.
แม่มุดก็ไม่ได้แม่เจ็บแล้ว เดี๋ยวมีแค่แอบเลย
Sitt.
ใหญ่มากเลย
Sitter lite i.
Älskling inte klippa ta tid Det klockan mycket มันดึกมากแล้วพ่อ Älskling
Ja, men jag klipper.
มันดึกเหรอแม่ <laughs> ทำใส่คนอ้ายดูนะแกล้งกันจ้ะพี่น้อง ก็จะมีหยอกล้อกันหนุงกันเนงกันในป่าอย่างเงี้ยตลอดจ้ะคนอื่นกันนุงกันนิงกันในร้านอาหารหรูหราแม่แป้งกับสามีกันนุงกันนิงกันอยู่ในป่านี่แหละจ้ะโอ้จุ่มเดียวขนาดคุณพ่อช่วยเก็บด้วยนะในตะกร้าพ่อมีอีกนะนี่นะดูนะปาดพี่น้องบังดูบังเขามาแอบอยู่แม่พี่น้องจ๋าปาดไงแห้ง
Jag hittar en. Kolla här då.
พุ่น älskling du nästan trampa baby du trampa mycket โอ้ยสามีฉันเหยียบไปแล้ว
Kolla där. Kolla där.
ใหญ่มากเลย
Kolla här.
โอ้ทุกคนเลยนะก่อนก่อนรถจะมาเดี๋ยวเขาจะเห็นเราเราอยู่ข้างทางนะคะทุกคนลงเลยจ้าแต่ดอกง่ายๆทุกคนอาจจะ สามีบอกเธอเก็บได้เร็วมากแมนแล้ว ก็เก็บได้เร็วมากกับแม่เป็นยุ้มอย่างเดียวแล้ว แล้วไม่ได้หยุมทีละอันนะแม่หยุมเยอะมากเลยอะ ดูทุกคนแม่จะเอายังไง เดี๋ยวแม่ขออนุญาตรื้อก่อนแป๊บนึง แม่รื้อได้แค่นี้จริงๆ นี่ <laughs> ถ้าใจแห้ง ยากค่ะแบกบ่ได้ ใหญ่มากทุกคน ทั้งขาทั้งเข่า คืออย่ารำคาญนะคะแม่ต้องชี้อ่ะเออแต่
Mm.
ต้องชี้เป้าเพาะตลอดเลย เหยียบไปแล้วแม่พี่น้อง ใหญ่แห้ง พาดเบบี้ จ้าดา
Baby.
โอ้ยใหญ่แห้งทุกคนจ้า พาดเบ คุณน่ะ โอ้ติดปานดอกไม้พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ งามกว่าดอ พายมก่อนข้างทางโพดพ่อ คุณน่ะอยู่ข้างนี้อีกไหม โอ้ โอ้แตกซะนะ โอ้ยงามกระดอก อย่าเพิ่งมานะรถนะ ฉันไม่อยากวิ่งเข้าข้างทางเอากลางป่า แป้งว่าจะไม่เก็บนะว่าจะไม่ให้ดูนะ ให้เกาลัดค่ะพี่น้อง งามแห้งหลายโพด เนี่ย ถ้าโดนเขาก็จะเป็นสีม่วงๆไปเลย เห็นไหม โอ้นี่ก็แมนจ้ะพี่น้อง นั่นอีกจ้ะ ดูขาอวบๆโอ้ เกาลัก นี่จ้ะนี่อีก อืมเขาว่าแกงแซ่บแห้ง เห็ดชนิดนี้ นี่ อืม พันดอกไม้ ปาด โอ้โห เกือบเน่าโอ้ยขาโอ้ยวัดนะ
Vad fin.
พัดเตอ
Oh, Bigfoot.
ทำยังไงล่ะ อย่างนั้น โอ้ยเกือบเน่าพี่น้องเอ้ย Nästan trasig. Ja, det här. Mera. งามแห้ง อ้ายหนาว อืมทรัดแม่ นี่ ตาเอ๋ ตาเอ๋
På den faktiskt.
โอ้ยขันเต้น
Ja.
Ingen hittade den. Oh, det är bara
Jag Ja.
det är kolla stora mer
Ja, där.
gräv. Vi måste kolla kanten då. Det är de, kolla inte kanten.
Nej, jag skulle precis ta kort.
<laughs>
Nej, det blir inte bra.
พูดได้เมียทอด
Det är därför jag tror den andra skogen luktar jättebra.
Ja, vänta.
โอ้ดอกใหญ่พอยุงเป็นตายอ่ะอ๋ออ๋อเยอะเยอะ försiktig ช่วยกัน นั่นไอไอเอาเละ ไอยกเยอะละ เอ็ดเลย คันเละ
Imran?
เน็ตตุ้มเปะ หากินน้ำทางเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ยากนะจ๊ะทุกคน มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมเป็นเส้นพาด กลอน นั่นนะ อู้ ไปจ้ะไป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  เต็มอันละจ้ะ คุณอีก เดี๋ยวจ้ะ ฟิน
Här.
ตรงนี้ด้วยจ้า โอ้ยใหญ่เด้อ
Här.
ดอกใหญ่แห้ง พออยู่หวานน้อยก็มี
Och här.
ดอกใหญ่เด้อบ่แม่นดอก น้อย
Det var något mer, men
อืม
jag plockade det först.
Där bort borta.
Det där borta också.
Oh. Där, eller? Det också mycket. Eller? Nej.
Jo, nej det var det inte.
Där var bakom sten, jättefin. Eller?
Ja, det är det.
Oh, bakom sten.
Nu ska vi se. Ja, där ja.
ตรงนี้ให้คุณพ่อจัดการให้คิง
Hello, Mushroom King here.
พวกเรามาจัดการตรงนี้กัน มา ไม่ตั้งนะคะหยุมเลย โอ้ โอ้ยเปราะมากเสียดายแท้ แม่นอนแล้วนะคะแม่หมอบแล้ว แม่หมอบลงพื้นแล้วค่ะแม่แม่ปวดหลัง ได้ไม่กี่ได้ปะนะ Har du kollat nere först?
Sten.
Ja. เป็นตาย่านแท้ ลวงเอา ดูเห็ดข้างทางแม่แป้งไม่แต่ใหญ่ๆ กับเต็มตาเลยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สามสี่ตาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ เมื่อยได้ ทุกคนเต็มเนินเลยแต่แม่แป้งเข้าไปเอาบ่ได้ถ่ายบ่ได้เลยจ้ะทุกคนจ้ะ คุณน่ะ
Hjälp killar.
Jag tar allt det. Jag kan inte filma det inne. Varsågod. นี่หญ้านี่ เขาบ่เปิดบ่หาเลยพี่น้อง เนี่ยที่จริงมันอยู่ในนี้เยอะมากเลย หา หาขามันก่อนขาไปทางใดด้วย เก็บเห็ดจนถึงมือขาดด้วยเลย Varför sitta klippa baby? Ta snabbt. Mig bit dig. ขาดจนสิ หน้าบวมเมื่อยังสิมานั่งตัดอยู่ เบิ่งเด้อบานดอกไม้พี่น้องโอ้ย น่ะ อืมจุดเน่าทิ่ม โอ้ ว่านี่เน่าแล้ว สะ โอ้ เมื่อย พี่น้องเอ้ยหอพักแฮก โอ้ยแม่เอ้ย แม่งเจาะเขา
Mm.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Nära bilen på andra sidan hittade jag jättemycket. Där gick folk.
Har du tumme?
T- nej.
อันอันแค่นี้ขายได้อยู่เด้อ ทุกคนว่าบางทีก็ทำไมถึงไม่ใส่ตะกร้าเลยก็นี่แหละจ้ะ เพราะว่ามัน เอาตะกร้าเข้าไม่ได้ บางทีตะกร้าหนึ่งของแม่แป้งมันไม่ได้ตัดตะกร้าหนึ่งก็ได้ตัดนะ คือไม่ปนกันนะ สุดยอด โอ้ my โอ้ยแม่แป้งคลานกระดึบกระดึบก่อนนะ คลานกระดึบกระดึบไปถ่ายใกล้ๆก่อน แม่ยืนไม่ไหวทุกคน นี่คือผลงานนะคะทุกคน นี่จ้าจังได้ก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจขอบคุณหน่อยๆแม่แป้งน้ำเด้อจ้าเด้อขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า